มีภิกษุหนึ่งรูปหรือสองรูป เราจะทำพิธีทำบุญถวายเครื่องสังฆทานได้หรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาชวนท่านผู้ชมพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของการ ทำบุญ เรียกว่าพิธีทำบุญถวายสังฆทาน ถือโอกาสนำ ข้อคิดเห็น คอมเมนต์ของแฟนรายการท่านหนึ่งครับก็คือคุณสวัยบุญบันดาลขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับแฟนรายการท่านนี้ท่านได้คอมเมนต์มาในคลิปแล้วก็ ผมเห็นว่าเป็นประเด็นที่น่า สนใจ แล้วก็ไม่มีแฟนรายการท่านไหนเคยถามแบบนี้มาก่อนเลย ผมว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจและก็ควรที่จะนำมาพูดคุยกับแฟนรายการด้วยเพื่อที่จะได้รับทราบแนวความคิดร่วมกัน คุณสวัยบุญบันดาลเนี่ย ท่านได้ ถามมาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมภายใต้คลิปนะครับบอกว่าที่พอรู้มา คำถวายสังฆทานสามัญ สังฆทานอุทิศ ใช้กับพระสงฆ์สี่รูปขึ้นไป ถ้าในกรณี พระภิกษุในวัด ตามชนบทอีสานส่วนใหญ่ มีพระภิกษุหนึ่งรูปถึงสามรูปเท่านั้น จะ ให้ใช้คำถวายแบบใด เพราะคำว่าภิกขุสังฆสะ และภิกขุสังโฆแปลว่าหมู่สงฆ์ ซึ่งต้องครบสี่รูปขึ้นไป นี่คือคำถามและก็คอมเมนต์ของคุณสวัยนะครับหรือคุณพี่สวัยเนี่ย ผมมองว่า ท่านผู้ชมเคย สงสัยคิดแบบนี้ไหมครับ พระรูปเดียวทำได้ไหม ถ้ามีพระสองรูปทำได้ไหม มีพระสามรูปทำได้ไหม เพราะเราคุ้นเคยกับคำว่าสังฆกรรมคำว่าพิธีกรรมเนี่ย ต้องใช้องค์สงฆ์ใช่ไหมครับหรือองค์คณะตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปจึงจะเรียกพิธีนั้นว่า พิธีทำบุญถวายเครื่องสังฆทานหรือว่าพิธีกรรมต่างๆในทางพระพุทธศาสนา แต่ในกรณีที่มีพระหนึ่งรูปสองรูปสามรูป ซึ่งไม่ครบองค์สงฆ์คือไม่ครบสี่รูปเนี่ยจะทำพิธีได้ไหม ท่านผู้ชมเคยสงสัยในประเด็นนี้ไหมครับ สำหรับผมเองนี่ก็ยกไว้ในฐานะที่พอเข้าใจได้นะครับว่าทำได้ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในประเด็นนี้ก่อนที่จะไปตอบคำถามคุณสวัยบุญบันดาลแฟนรายการท่านเนี่ย เราจะมาพูดคุยกันทีละประเด็นทีละประเด็นก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปสรุปกันว่าได้หรือไม่ได้มีข้อมูลสนับสนุนตรงไหนบ้างนะครับ ประเด็นที่หนึ่งครับ คำว่าสงฆ์ คำว่าสงฆ์ในพระไตรปิฎกเล่มที่5พระวินัยปิฎกเล่มที่5มหาวรรคภาค2ได้แบ่งพระสงฆ์ไว้5ประเภท 1. สงฆ์จตุวรรค4รูป 2. สงฆ์ปัญจวรรค5รูป 3. สงฆ์ทศวรรค10รูป 4. สงฆ์วีสติวรรค20รูป และ 5. สงฆ์อติเลกะวีสติวรรค สงฆ์เกิน20รูปคือ21รูปขึ้นไป นะครับนี่คือคำว่าสงฆ์ตามความหมายในพระไตรปิฎกนะครับ และก็ออกตัวท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ในห้องทำงานผมในภาคเช้า เวลา 9 โมงกว่าละอาจจะมีเสียงบริเวณรอบข้างน้องๆสนทนากันอยู่หรือว่าด้านหน้าของผมฝั่งนู้น ก็จะมีการซักซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมอยู่ ถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดเสียงแปลกปลอมมาใดเข้ามาเนี่ยขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้า ถือว่าเป็นบรรยากาศในการสร้างคลิปกันละกันนะครับ ครั้นจะไปอัดคลิปที่บ้านสันกำแพงท่านผู้ชมเอ้ยช่วงนี้ สุขภาพก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยสบายมา 2-3 วันแล้วแล้วก็ไม่ได้เข้าบ้านที่สันกำแพงเนื่องจากภารกิจ ทั้งในที่ ทำงานเองทั้งในเรื่องของส่วนตัวด้วยก็เลยไม่ได้เข้าไปทำคลิปที่สันกำแพง ก็เลยถือโอกาสในเช้า ของวันพุธ ที่ 24 มกราคมนะครับสังเกตได้ถ้าเป็นวันพุธ การแต่งกายจะเป็นชุดกีฬาหรือว่าชุดบอมของหน่วยนะครับอ้าวขออภัยท่านผู้ชมไว้ล่วงหน้า เรามาพูดของเราต่อนะครับท่านผู้ชมครับประเด็นที่1คือคำว่าสงฆ์มีอยู่5ประเภทนะครับ ประเด็นที่2ก่อนตอบคำถาม ว่าพิธีทำบุญถวายสังฆทานพระสงฆ์1รูป2รูป3รูปเนี่ยได้หรือไม่ ขออนุญาตยกเนื้อความในพระไตรปิฎกเล่มที่5พระวินัยปิฎกเล่มที่5มหาวรรคภาค2มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนคำว่า เนื้อหาในพระไตรปิฎกตรงนี้มีจุดไหนที่น่าสนใจมีจุดไหนที่เป็นคำตอบของคุณไสวบุญบันดาลนะครับ แต่ว่าการเล่าตรงนี้ออกตัวนิดหนึ่งว่าอาจจะใช้คำพูดแบบพื้นทั่วไป ไม่ใช้แบบทางธรรมแบบเต็มตัวนะครับเพราะว่าถ้าใช้ภาษาทางธรรมเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับ เนื้อหาในพระไตรปิฎกเล่มที่5มีอย่างไร มีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเล่าไปตามลำดับ สมัยหนึ่ง มีภิกษุรูปหนึ่ง จำพรรษาอยู่รูปเดียว ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมีจิตเลื่อมใสศรัทธาจึงได้พากันน้อมถวายจีวร พร้อมกับเปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายแก่สงฆ์ เมื่อภิกษุได้รับถวายจีวรแล้วก็มีความวิตกกังวลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าภิกษุสี่รูปเป็นอย่างน้อย จึงชื่อว่าสงฆ์ แต่ว่าเรามีเพียงรูปเดียวเท่านั้น และยิ่งกว่านั้น ศรัทธาสาธุชนยังได้ถวายพร้อมกับเปล่งวาจาและเน้นย้ำว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายแก่สงฆ์ เมื่อเป็นดังนี้ ไฉนเราจะพึงนำจีวรของสงฆ์เหล่านี้ไปพระนครสาวัตถีได้ แต่แล้วพระภิกษุรูปนั้นก็ได้ตกลงใจ ได้นำจีวรเหล่านั้นไปพระนครสาวัตถี กราบทูลเรื่องนี้แด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จีวรเหล่านั้นเป็นของเธอผู้เดียวจนถึงเวลาเดาะกฐิน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ในข้อนี้ ภิกษุจำพรรษารูปเดียว ประชาชนในถิ่นนั้นถวายจีวรด้วยการเปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตจีวรเหล่านั้นแก่เธอผู้เดียวเห็นไหมครับท่านผู้ชม พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้ว่า แม้แต่ภิกษุรูปเดียวก็ทำบุญถวายสังฆทานได้เช่นเดียวกันครับ มา ถึงกรณีพระสงฆ์3รูปผมขออนุญาตข้าม2รูปไปนะครับ1รูปได้2รูปก็ต้องได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ มาถึงรูปที่3ครับท่านผู้ชมครับ พระภิกษุ3รูป สมัยต่อมาภิกษุ3รูป จำพรรษาอยู่ในพระนครราชคฤห์ ประชาชนในเมืองนั้นถวายจีวรพร้อมเปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายแก่สงฆ์ ภิกษุเหล่านั้นได้ดำริดังนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติว่าภิกษุสี่รูปเป็นอย่างน้อยจึงชื่อว่าสงฆ์ แต่เรามี3รูปด้วยกัน และคนเหล่านี้ ก็ถวายจีวรพร้อมกับเปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้าถวายแก่สงฆ์ พวกเรา จะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอนะครับ ก็จึงพากันไปที่ วัดวัดหนึ่งครับก็คือวัด กุกะกุตารามเขตนครปาตาลีบุตร ซึ่งภิกษุเหล่านั้นก็พากันเดินทางไปที่วัดนี้ แล้วก็นำความนี้ไปถวายให้พระเถระทั้งหลายทราบ พระเถระ ทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ครับท่านผู้ชม พวกเรารู้ถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว โดยประการที่จีวรเหล่านั้นเป็นของพวกเธอเท่านั้นจนถึง เวลาดอกกฐิน จากเนื้อหาในพระไตรปิฎกที่ยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยจึงสรุปคำถามของคุณสวัยบุญบันดาลไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม 1. ภิกขุสังฆสะหรือภิกขุสังโฆแปลว่าหมู่ภิกษุหรือคณะภิกษุไม่ใช่สงฆ์ 2. ในกรณีพระภิกษุตามวัดชนบทอีสานส่วนใหญ่ มีพระหนึ่งรูปถึง3รูปเท่านั้นไม่ครบองค์สงฆ์จะถวายทำบุญสังฆทานได้หรือไม่ ตอบว่าได้ตามเนื้อหาในพระไตรปิฎกที่ยกมาเป็นตัวอย่างนี้และมีพุทธานุญาตไว้ชัดเจนครับ 3. คำถวายที่จะใช้แบบไหนครับ ใช้ได้ทั้ง3แบบครับท่านผู้ชม จะเป็นแบบ1ภัตตาหาร แบบที่2มัตตกาภัตตาหาร หรือแบบที่3ก็คือกัปปิยภัณฑ์ดานี้ใช้ได้ทั้ง3แบบเลยนะครับท่านผู้ชมจากตรงนี้จึงสรุปว่า จะมีพระภิกษุกี่รูปก็ตาม1รูป2รูป3รูปก็สามารถทำ พิธีทำบุญถวายเครื่องสังฆทานได้ไม่ว่าจะเป็นภัตตาหาร มัตตกาภัตตาหารเครื่องกัปปิยภัณฑ์ทำได้ทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับ และท่านผู้ชมล่ะครับมีข้อคิดเห็นประการใดในคำถามคำตอบของคุณสวัยบุญบันดาลนะครับภายใต้คลิปนี้เราจะมาหาความรู้ร่วมกันครับวันนี้รุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามไว้นะครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ